สวัสดียามเช้านะคะ จากโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา เมื่อคืนฝนตกมา หนักตั้งแต่ ประมาณตีสี่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ตกมา เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบานะคะ ช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะคะ แต่พอตื่นมาตีสี่นี้ฝนตกลงมาแบบฉ่ำมากนะคะ ประมาณเกือบชั่วโมง ทีนี้ ในทุ่งนาก็เริ่มชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ ตกมาประมาณนี้กำลังดีนะคะ เพราะว่าข้าวที่เราหว่านไว้ก็กำลัง แตกหน่อออกมานะคะ แต่ถ้าตกหนักกว่านี้ ถ้าน้ำเจิ่งนองนี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะคะ ตอนนี้ตกมากำลังดี เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เลยค่ะ ข้าวกำลังแทงหน่อออกมานะคะ น้องแลนโดก็ทำการสำรวจนะคะ น้องโบโน่ก็อีกมุมหนึ่ง นี่ค่ะ เราหว่านมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ลุ้นกันตลอดนะคะ ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกมา เพราะว่าตั้งเขามา หลายวันมากๆนะคะ ตกมานิดเดียวทีนี้มันไม่ฉ่ำนะคะ พอเมื่อคืนนี้ฝนตกมาก็ หลายชั่วโมงนะคะ ประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมง ตอนนี้ก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ ข้างในโคกหนองนาเราก็ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะนะคะ เมื่อวานนี้รดน้ำไป ทั้งวันนะคะ ตกเย็นมาก็แบบต้องรดน้ำเพื่อให้น้องต้นไม้ของเราได้ มีชีวิตต่ออายุไปนะคะ วันนี้ฝนตกมาก็มีความสุข ชีวิตก็สบายไปหน้านะคะ ถ้าฝนตกมา นะคะบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ ถ้าฝนตกมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ข้าวขึ้นงอกมาก็จะทำให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ตรงนี้ น้องแลนโดแลน not do that okay come on darling good boy good boy darling good boy เดี๋ยวอืมโอ้ เดี๋ยวข้าวคุณยาย พังนะคะ ไม่เอาลูก นี่แหละค่ะบรรยากาศบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ เย็นสบายหลังฝนตกมานะคะ เดี๋ยวจะกลับเข้าข้างในโคกหนองนานะคะ วันนี้มาเลาะเลาะนาแต่เช้าเลย ตื่นมาตีสี่นะคะ มานั่งดูฝนตก น้องแลนโดนะคะ น่ารักมากๆเลย สองสาวก็ไม่รู้หายไปไหนนะคะ ไปตั้งแต่เช้า นี่แหละค่ะความสุขในยามเช้าได้ดูท้องทุ่งนานะคะ ใครจะไปคิดว่าจะได้กลับมาบ้านมา ต่อยอดมาสานต่อที่พ่อแม่ทำไว้นะคะ นี่แหละค่ะ เราเลือกเกิดไม่ได้นะคะ เป็นลูกชาวไร่ชาวนา ถ้าเราไม่มาต่อยอดก็ ลูกหลานรุ่น หลังเรานี้ ก็ทำนาทำสวนไม่เป็นนะคะ เขาไม่ค่อยอดทนเหมือนรุ่นเราสมัยก่อน เพราะว่าสมัย เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่ พอเกิดมานะคะพ่อแม่ก็พามา นาตั้งแต่แบบเบาะนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ แบบถูกปลูกฝังนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้โดยปริยายนะคะ มาดูพ่อแม่ทำนาทำไร่ พอเริ่มเดินเริ่มคลานได้พ่อแม่ก็เริ่ม ที่เราก็เริ่มคลุกคลีนะคะอยู่ในนาในสวน มันก็ซึมซับเข้าไปนะคะ ในสายเลือด เพราะฉะนั้น พอเรากลับมา อยู่บ้านนะคะเราก็ต้องมาต่อยอดไม่งั้นพื้นที่บรรพบุรุษของเราก็จะไม่มีใคร ทำ ไม่มีใครต่อยอดนะคะ เราก็ต้องมาฟื้นฟูดินนะคะ หลังจากที่ ใช้ สารเคมีปุ๋ยเคมีมานานนะคะดินก็ด้าน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาฟื้นฟูปรับปรุงทำเป็นอินทรีย์นะคะ นี่ค่ะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้ามา สิบปีแล้วนะคะเพราะว่าคุณยายสมัยก่อนคุณยายกับพี่สาวแพ้มากๆนะคะ ทีนี้คุณหมอก็เลยแนะนำจากนั้น ก็ไม่ได้ใช้ ยาฆ่าหญ้านะคะแต่ว่าคุณแม่ก็ยังใช้ปุ๋ยเคมี แต่หลังจากเรามากลับมาอยู่บ้านสี่ปีนะคะเราก็ เลิกใช้สาร ปุ๋ยเคมีนะคะเราเลิกใช้ปุ๋ยเคมีมา สี่ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นปีที่สี่นะคะ เราก็ทยอยทำไปดินนี้รู้สึกว่าเขาร่วนซุยดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ดินแข็งดินเค็มนะคะ ดินด้านพอมาทำอินทรีย์นี่แบบว่า ดินร่วนซุยนะคะ ฮัลโหลเบ ฮัลโหล darling โอ้โหดีดมากๆเลย เออดีดมากๆเลย ลูกสาวหายไปตั้งแต่เช้า อืมเข้ามา darling โอ้ย Be careful Be careful darling เบ เบลเกเอ้ย โอ้โหดีดมากๆเลยนะคะลูกสาว อืม Come on. เด็กๆมีความสุขนะคะ นาข้าวเรา จะได้งามนะคะ นี่แหละค่ะ สวรรค์บ้านนาโดยแท้จริงนะคะ เวลาฝนตกมานี่แบบว่ามีความสุขชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ กลับเข้ามาในโคกหนองนานะคะ เมื่อวานนี้รดน้ำฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าแห้งมากๆ ต้นน้องยางนาของเรา แบบ เริ่มเหี่ยวนะคะ โซนนี้ไม่เท่าไหร่แต่โซนข้างในนะคะ แบบ เหี่ยวมาก นะคะ สายยางแบบว่า รดกัน มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกมาก็ดูมีชีวิตชีวานะคะ พยุงของเราก็แบบว่าเมื่อวานนี้ใบเหี่ยวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ โอ้โหข้ามคืนนะคะ แตกยอดออกมาแล้วนะคะ หลังจากฝนตกเมื่อ คืนประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะคะ มาตกหนักตอนประมาณตีสี่ อันนี้ก็เริ่ม มีชีวิตชีวานะคะ เมื่อวานนี้แบบว่าใบเริ่มจะแห้ง นี่ค่ะ โซนทิศตะวันตกของเรานะคะนี่ เป็นโซนไม้ป่าดูใบกระถินเทพานะคะ แบบว่า สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลูกพยุงยางนาต้นนี้ก็ เนี่ยค่ะ ใบร่วงเมื่อวานก็ให้น้ำไปนะคะ ให้น้ำแบบอย่างหนักเลย สู้ๆนะคะ เหมือนจะแบบ มี ปลวกขึ้นนะคะตรงนี้ ไม่รู้โดนเจาะรากหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เฮ้ยฮัลโหลเบเบ้ Good girl come on Hello darling Hello darling Come on, coming back. Going this way. Good girl, baby, good girl. โหเสียงฟ้าร้องนะคะ เนี่ยถ้ามีมาอีกก็ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาข้าวเหนียวดำมาหว่านตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้หว่านอยู่ สามไร่นะคะ เพราะว่าอันนี้ รอบๆนี้เพราะว่ามันแห้งมากนะคะ ตรงนี้จะอยู่สูงหน่อยก็เลยต้องรอจังหวะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ พอฝนตกลงมา ดูใบไม้นะคะ ในคลองไส้ไก่ของเรา คลองไส้ไก่ปีนี้น้ำแห้งเร็วมากนะคะ ใบไม้ร่วงลงมาโอ้โห ปุ๋ยนี่แบบว่าไม่ต้องไปหาไกลนะคะ แค่เรากวาดกวาดโยนลงไปใส่นาหรือ ตรงโคนต้นไม้นี่ก็ สุดยอดแล้วนะคะ สาเลขแปดของเรานะคะ น้ำก็ลดลงไปเยอะ เมื่อวานลูก เด็กๆนะคะ ก็วิ่งกันเป็น รอบสระเลยนะคะ แล้วก็ลงน้ำแช่เพราะว่าอากาศร้อน โอเคนะคะ วันนี้ก็ เอาบรรยากาศ ทั้งในและนอกโคกหนองนามาฝากนะคะ ชีวิตคนทำสวนทำไร่ทำนานะคะ พอฝนตกมาก็มีความสุขก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังกำลังใจให้ทุกคนที่อยากกลับบ้านมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ ไม่ว่าจะทำโคกหนองนาหรือจะปลูกป่าหรือจะ ปลูกเกษตรผสมผสานนะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะคะ ลงมือทำคือคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ